แก้มบุ๋มพีทมอบเงินซัพพอร์ตแนวหน้าหลังเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ผ่านมูลนิธิกันจอมพลังล่าสุดแก้มบุ๋มปิยาดา นักแสดงสาวชื่อดัง ได้ร่วมบริจาคเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท ผ่านมูลนิธิกันจอมพลัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดน พร้อมเขียนข้อความผ่านทางอินสตาแกรมว่า ขอเป็นกำลังใจให้พี่ทหารทุกคนที่ปฏิบัติงานในชายแดน ขอบคุณที่เสียสละช่วยปกป้องประเทศชาติ ช่วยดูแลประชาชน และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียด้วยนะคะ บุ๋มฝากสมทบทุน มูลนิธิกันจอมพลัง หนึ่งแสน บาทด้วยค่ะ นอกจากนี้ พีท กันตะพร สามีของแก้มบุ๋มก็ได้ร่วมสมทบทุน และแสดงจุดยืนเช่นกัน โดยเขาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ขอใช้พื้นที่เล็กๆนี้ เป็นกำลังใจแด่พี่ทหารกล้า และความเสียสละที่ประเมินค่าไม่ได้จริงๆ รวมถึงแสดงความเสียใจในความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่เมื่อวานนี้ด้วยครับ ชื่นชมพี่กันจอมพลังที่อยู่แนวหน้า คอยช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ รวมถึงอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆด้วยนะครับ เข้าใจว่าวันนี้ก็ยังต้องการงบเพิ่มเติมในการสร้างที่พักให้ผู้ได้รับผลกระทบ ผมกับน้องบุ๋มขอร่วมสมทบอีกครั้งวันนี้นะครับ ชาวเน็ตและแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมชื่นชมในความใจบุญและจิตอาสาของคู่นี้ พร้อมส่งกำลังใจกลับไปให้ทั้งคู่ด้วยเช่นกัน